เมื่อวานนี้คลอดเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับ ประมาณ 4 โมงเย็นครับ ก็คือกำหนดคลอดเขาจะอยู่ที่เดือนหน้า แต่วันนี้เขาคลอดระหว่าง
ก่อนกำหนด
ครับ 10 เดือนครึ่งถึง 11 เดือนครับ ก็แสดงว่าเขาออกก่อน แต่ก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่าอายุครรภ์เขาสมบูรณ์ดีครับ ควายแม่นี้ชื่อแม่แก้วตาครับ ตั้งแต่ทำฟาร์มมาเกือบ 9 ปีก็เพิ่งได้ลูกควายเผือกตัวแรกครับ คือด้วยความที่เราตั้งใจอยากได้ลูกควายเผือก เราก็เลยหาพ่อพันธุ์ควายเผือกที่ชื่อเจ้าหยกขาว เป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้าเนี่ย มาผสมกับแม่พันธุ์ของเราครับ
ปกติแล้วควายเผือกที่คลอดออกมาเนี่ย ราคาจะสูงไหม
ก็มีราคาตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้าน พ่อของเขาก็ได้แชมป์หลายสนาม ได้แกรนด์แชมป์ด้วย ตาของเขาคือ ปู่ของเขาคือแก้วฟ้า ก็เป็นควายมูลค่า 50-60 ล้าน อยู่กับนายกเอก สอนสิริ
แล้วที่คลอดออกมานี่เป็นตัวเมียตัวผู้
ตัวผู้ครับพี่
ถ้าอย่างที่คลอดออกมาวันนี้เนี่ยนะ เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ใช่ไหมพี่ ก็อายุ 1 วัน
ครับ
นะ ถ้ามีคนมาซื้อเนี่ย โดยปกติแล้วตามตลาดนี่จะซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่
ตามตลาดของควายงาม ในลูกควายที่ออกมาในลักษณะอย่างนี้ สายพันธุ์อย่างนี้ ไม่ต่ำกว่า 200,000 ถึง 300,000 บาท คือไม่ต่ำกว่านะครับ เริ่มต้นที่ 200,000 ถึง 300,000
ที่คลอดมาวันเดียวนะ
ครับ หย่านมปุ๊บ เราสามารถแบ่งหรือจับขายได้เลยครับ แต่สายพันธุ์ แล้วแต่พ่อพันธุ์ แล้วแต่พันธุกรรมเขา
เชื่องมากเลย
ครับ